10 ผลปีศาจที่ฟังดูแล้วเหมือนจะกาก แต่ถ้าเรานะครับไปเจาะลึกดูดีๆแล้ว มันเป็นผลปีศาจที่โคตรโหดเลยล่ะ สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้ง แล้วก็สวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงผลปีศาจนะครับที่ดูจากชื่อแล้วนะครับหรือว่าเรามองผิวเผินแล้วเนี่ยก็น่าจะเป็นผลปีศาจที่กากไม่ค่อยมีอะไรนะครับแต่ถ้าไปดูจริงๆแล้วนะหากพัฒนาดีๆแล้วเนี่ยผลปีศาจพวกนี้นะครับก็สุดโหดแล้วก็เทพได้เลย ถ้าอย่างนั้นนะครับเรามารับชมกันดีกว่าว่า 10 ผลปีศาจที่ผมจะนำเสนอในวันนี้จะมีผลปีศาจอะไรกันบ้าง และเพื่อนๆนะครับรู้จักกันบ้างหรือเปล่าลองไปรับชมกันเลยครับ เริ่มต้นที่ผลปีศาจแรกสำหรับผลโกมุโกมุของลูฟี่นะครับหรือว่าผลยางยืดที่พวกเราทุกคนต่างคุ้นเคยกันดี หากใครรับชมนะฮะการ์ตูนเรื่องวันพีซถ้าบอกว่าไม่รู้จักผลปีศาจนี้ก็คงจะเป็นเรื่องแปลกน่าดูเลยล่ะสำหรับผลยางยืดที่สามารถยืดทุกสัดส่วนนะครับของผู้ใช้ได้เลยนะครับแม้กระทั่งไอ้จ้อนน้อยเนี่ยก็ยังสามารถยืดได้นะครับมันเป็นผลปีศาจหากเรามองแบบผิวเผินแล้วมันก็คงจะเป็นผลปีศาจที่ไม่ได้โหดอะไรมากมายหรอกเมื่อเทียบกับผลปีศาจอื่นนะครับไม่ว่าจะเป็นสายโรเกียเอยนะครับหรือว่าสายโซออนเพราะหากเราดูดีๆแล้วนะครับไอ้ผลยางยืดเนี่ยที่มันสามารถยืดทุกสัดส่วนในการไปต่อยศัตรูได้หรือว่าเตะศัตรูได้นะครับมันดูเหมือนดีใช่ไหมแต่หากเรามองในมุมกลับกันดูนะครับมันเหมือนเป็นการเพิ่มขนาดร่างกายตัวเองนะครับให้เป็นเป้าที่มันใหญ่มากๆให้ศัตรูนะครับสามารถโจมตีเราโดนได้นะครับแต่เนื่องด้วยว่านะครับลูฟี่เนี่ยพี่แกก็โหดซะเหลือเกินสามารถพัฒนาตนเองนะครับแล้วก็ผลปีศาจตัวเองเนี่ยให้มันโหดมากๆจนกลายเป็นว่าเขาตอนนี้เป็นผู้ท้าชิงตำแหน่ง4จักรพรรดิเลยก็ว่าได้พอเริ่มมีการต่อกรนะครับหรือว่าพยายามที่จะไฟกับ4จักรพรรดิถึงแม้ว่าจากที่เราดูในตอนนี้เขายังห่างชั้นนะครับอย่าง4จักรพรรดิไคโดอย่างมากแต่อย่าลืมนะครับว่าเขาได้ฝึกวิชามาแล้วนะครับและเขาก็น่าจะพัฒนาตัวเองไปได้ไกลนะครับเราก็ต้องไปเฝ้ารอดูแหละครับว่าเขาจะสามารถนะครับพัฒนาผลยางยืดของเขานะครับให้กลายเป็นเกียร์5ได้หรือเปล่านะครับปัจจุบันมันก็เกียร์4แล้วใช่ไหมมันก็ไม่แน่เหมือนกันนะครับสำหรับผลปีศาจนี้ที่สามารถเพิ่มพลังของผู้ใช้ได้มากโขเลยล่ะสำหรับผลปีศาจโกมุโกมุของลูฟี่มาต่อที่ผลปีศาจที่2นะครับของผู้ใช้ที่เป็นพันธมิตรกับลูฟี่ณตอนนี้เลยก็คือผลโอเปโอเปนะครับของทาฟังกาดีวอเตอร์ลออีกหนึ่งผลปีศาจนะครับที่มันดูเหมือนกากนะฮะไม่มีอะไรเลยนะครับแต่เมื่อไปดูความสามารถแล้วเป็นอะไรที่แบบโคตรเทพเลยนะสำหรับผลปีศาจผ่าตัดหากฟังดูชื่อแล้วมันก็ไม่น่าเทพสักเท่าไหร่เพราะหากเรานะครับไม่ได้อยากมีสัมมาอาชีพเป็นหมอเนี่ยจะเอาไปทำไมล่ะไม่ได้มีความเท่เลยใช่ไหมไปเอาผลปีศาจแบบเป็นนกหรืออะไรนะสามารถบินได้เนี่ยน่าจะเท่กว่าถูกไหมแต่หากเรานะฮะลองไปเจาะลึกถึงพลังผลปีศาจนี้แล้วก็มันเป็นสุดยอดผลปีศาจที่โคตรดีเลยก็ว่าได้โดยอย่างแรกเลยนะฮะมันสามารถสร้างรูมเป็นของตัวเองนะครับหรือว่าจะให้พูดแบบง่ายๆเลยเนี่ยมันก็เหมือนห้องผ่าตัดของลอเลยนะครับที่เขาเนี่ยสามารถทำอะไรก็แล้วแต่นะครับในตรงนั้นได้เลยมันเหมือนว่าเขานะครับเป็นพระเจ้านะครับในรูมของเขาโอ้โหพูดซะเทพเลยแต่มันเทพจริงๆเลยนะ สามารถแบบว่าสับเปลี่ยนหัวใจนะครับดึงหัวใจของคนนู้นมา สามารถสับเปลี่ยนร่างกายนะครับของผู้ใช้นะครับสมมุติเนี่ยอยากจะให้ซันจีเนี่ยไปอยู่ในร่างของนามิก็สามารถทำได้ ก็สำหรับใครนะครับที่อยากจะไปสลับร่างกับลุง หรือว่าใครก็แล้วแต่แถวบ้านนะครับก็สามารถขอร้องรอนะครับไปสลับได้เลย และเขายังมีพลังผลปีศาจที่สามารถมอบชีวิตอมตะนะครับให้แก่ผู้อื่นได้ด้วย แต่ว่าต้องแลกกับการที่ว่าเขาจะต้องตายนะครับก็เรียกได้ว่ามันมีความสามารถหลากหลายมากเลยนะครับจากชื่อที่ผมได้พูดไปก่อนหน้าว่าเป็นแค่ผลปีศาจผ่าตัดอะมันคงไม่มีอะไรหรอก แต่เมื่อเรามาเจาะลึกดูนะครับพลังผลปีศาจนี้เป็นอะไรที่แบบโคตรเทพมากเลย มาต่อที่ผลปีศาจที่3นะครับของชูก้านะครับที่สามารถทำให้ทุกสรรพสิ่งเป็นของเล่นได้ หากฟังจากชื่อแล้วเนี่ยข้อดีของมันก็คือประหยัดเงินพ่อแม่ได้เลยนะในการที่แบบว่าไม่ต้องจะซื้อของเล่น แต่จริงๆแล้วนะครับพลังผลปีศาจนี้เป็นอะไรที่มันปีศาจมากๆเลย เพราะชูก้านะครับสามารถทำให้ผู้อื่นเป็นของเล่นได้นะครับเพียงแค่เธอเนี่ยไปสัมผัสบุคคลคนนั้น และชูก้านะครับหน้าตาของเขาอะไรของเขาเนี่ยมันก็เหมือนเด็กมากเลยนะครับมันง่ายมากๆเลยในการที่จะลอบเข้าไปนะครับในการไปสัมผัสบุคคลคนอื่น และความน่ากลัวของผลปีศาจนี้นะครับก็คือเมื่อถูกสัมผัสแล้วและกลายเป็นตุ๊กตาไปแล้วนะครับทุกสิ่งก็จะถูกเปลี่ยนไปจะถูกทำตามสัญญาว่าจะซื่อสัตย์ต่อเจ้าของไปตลอดชีวิตนะครับเมื่อทำสัญญาแล้วความทรงจำเมื่อครั้งอดีตนะครับของผู้ที่ถูกโดนเนี่ยก็จะถูกลบหายไปในทันที จึงทำให้ผู้ที่ถูกโดนนะครับก็จะไม่สามารถขัดขืนได้เลยนะครับจะต้องทำตามคำสั่งนะครับของเจ้านายที่ได้ทำพันธสัญญากันไว้คิดดูแล้วว่าผลปีศาจนี้มันโหดมากๆเลยนะเนี่ยดูจากชื่อนะครับผลของเล่นเนี่ยแต่ว่าพลังเนี่ยมันไม่ใช่ของเล่นเลยล่ะสำหรับผลปีศาจนี้ มาต่อที่ผลปีศาจที่4นะครับสำหรับผลอิโตอิโตนะครับก็คือผลด้ายนะครับที่ดูจากชื่อแล้วมันก็ไม่น่าจะโหดสักเท่าไหร่เพราะใครจะไปคิดแหละครับว่าไอ้ผลด้ายที่ผมหมายถึงเนี่ยมันจะเป็นด้ายที่แบบสุดแสนทรงพลัง และมีความหลากหลายมากๆเลยที่สามารถนำพาให้โดฟามิงโกนะครับก้าวขึ้นเป็น7เทพโจรสลัดสำหรับผลปีศาจผลด้ายของโดฟามิงโกนะครับเป็นผลปีศาจสายพารามีเซียนะครับที่สุดแสนทรงพลังมากๆเลย เมื่ออยู่ในน้ำมือนะครับของโดฟามิงโกเพราะว่าผลปีศาจของเขาก็กลายเป็นผลปีศาจที่ตื่นแล้ว สามารถนะครับเหาะเหินเดินอากาศได้อันนี้มันดูเวอร์ไปนะก็คือจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็คือใช้ด้ายของเขาเนี่ยเกาะไปตามเมฆนะครับและทำการนะครับเดินตามด้ายของเขาจึงเหมือนกับว่าเขาเนี่ยสามารถบินได้เลย หรือจะเป็นการนะครับใช้ผลด้ายนะครับในการควบคุมศัตรู หรือว่ายึดนะครับหรือโจมตีใส่ศัตรู หรือจะใช้ผลด้ายนะครับในการเป็นกรงนกนะครับเนื่องด้วยว่าผลปีศาจเขาตื่นแล้วนะครับและกรงนกนี้เนี่ยจะมีความสามารถนะครับในการบีบเข้ามาต่อให้ใครนะครับมีฮาคิแข็งแกร่งยังไง ก็จะไม่สามารถนะครับทำให้ด้ายของเขาเนี่ยแตกสลายไปได้นะครับจากวิชากรงนกของเขาสิ่งเดียวที่จะสามารถทำลายกรงนกได้นะครับด้วยเงื่อนไขนะครับของผลปีศาจนี้ก็คือทำลายนะครับผู้ใช้คือถ้าเรานะครับไม่สามารถเห็นผู้ใช้ได้แล้วก็นะครับอาจจะถูกกรงนกฆ่าตายตั้งแต่ตอนนั้นเลยก็เป็นไปได้ ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งผลปีศาจสุดโหดในเรื่องวันพีชเลยก็ว่าได้ และมาต่อที่ผลปีศาจที่ 5สำหรับผลปีศาจฮานะฮานะนะครับของนิโคโรบินโดยผลปีศาจนี้นะครับสามารถแตกหน่อนะครับไปในทุกสิ่งทุกอย่างได้หากฟังดูแล้วมันก็ไม่น่าจะโหดอะไร แต่เราลองคิดดีๆนะครับว่าไอ้ผลปีศาจนี้เนี่ยไปเป็นผลปีศาจที่โหดมากๆเลยและในเรื่องวันพีซนะครับผมบอกเลยว่าไอ้ผลปีศาจนี้เนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบสุดพลังมากๆอย่างแรกเลยนะครับคุณสามารถเป็นฝ่ายลอบเร้นนะครับในการไปสืบข้อมูลได้หรือคุณนะครับสามารถงอกไปที่คอของคู่ต่อสู้นะครับทำการหักคอแล้วฆ่าศัตรูเลยก็ได้นะครับเรียกได้ว่านะครับผลปีศาจนี้ดูจากชื่อนะครับก็คือผลฮานะฮานะเนี่ยถ้าเป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับก็คือดอกไม้ดอกไม้เป็นดอกไม้ที่มันโหดมากเลยนะสามารถหักคอนะครับศัตรูได้และยังสามารถนะครับทำภารกิจลอบเร้นที่ผมพูดไปนะครับได้หมดเลยนี่ขนาดผลปีศาจนี้นะครับยังไม่ใช่เป็นผลปีศาจที่ตื่นนะครับหากมันตื่นแล้วก็นะครับก็คงเป็นผลปีศาจที่มันน่ากลัวมากๆเลยในเรื่องวันพีชมาต่อที่ผลปีศาจที่ 6สำหรับผลโฮโลโฮโลนะครับของเพโรนาสำหรับผลปีศาจที่ว่างเปล่านะครับแต่เจาะลึกไปแล้วมันไม่ว่างเปล่าสมชื่อเลยละสิเพราะว่าผลปีศาจนี้นะครับจะสามารถลดทอนกำลังใจนะครับของผู้ที่ถูกใช้ผลปีศาจนี้เข้าไปเรียกได้ว่านะครับใครกำลังใจดีๆนะครับหรือว่ามีพลังในการต่อสู้เมื่อโดนผลปีศาจนี้ไปนะครับจิตใจมันก็จะอ้างว้างนะฮะดูเปล่าๆนะครับเหมือนกลวงๆเลยไม่มีอะไรนะครับเรียกได้ว่าเป็นผลปีศาจที่น่ากลัวนะหากนักรบ1คนนะครับต่อให้เก่งแค่ไหนก็แล้วแต่นะครับหากไม่มีกำลังใจทางด้านการต่อสู้นะครับจะไปสู้กับศัตรูได้ยังไงนะครับจึงทำให้ผลปีศาจนี้ก็เป็นอีกหนึ่งผลปีศาจที่น่ากลัวเลยนะครับฟังจากชื่อนะครับหรือฟังจากผลปีศาจแล้วเนี่ยไม่น่าจะเป็นผลปีศาจที่โหดนะครับแต่เอาจริงๆแล้วนะหากได้เธอมานะครับอยู่ในการ support ทีมเป็นอะไรที่มันโหดมากๆเลยมาต่อที่ผลปีศาจที่ 7สำหรับผลปีศาจปุ่มเนื้อของบาโทโลมิวคูมะฟังจากชื่อมันเป็นผลปีศาจที่น่ารักมากเลยนะครับไม่น่าจะโหดอะไรเลยนะแต่เมื่อดูความสามารถของผลปีศาจนี้เป็นอะไรที่มันโหดสัตว์รัสเซียมากๆเลยด้วยความสามารถของผลปีศาจปุ่มเนื้อของคูมะนะครับเป็นอะไรที่โหดมากๆเลยมันสามารถสะท้อนการโจมตีของศัตรูได้แทบจะทุกรูปแบบและยังสามารถทำให้ตัวเองนะครับเคลื่อนที่นะครับเหมือนวาร์ปไปมาได้ด้วยความเร็วสูงนะครับเรียกได้ว่านะครับตัวใหญ่ๆแบบนั้นแต่เมื่อมีผลปีศาจนั้นไปนะครับก็สามารถเคลื่อนที่ได้ด้วยความเร็วและยังมีความสามารถนะครับในการผลักศัตรูนะครับให้ลอยไปไกลนะครับเรียกได้ว่าแบบไกลโคตรๆเลยนะจากเกาะที่ว่าโดนในตอนแรกนะครับพวกลูฟี่โดนมันคือแบบว่าโดนกันไปเนี่ย3วัน3คืนนะครับเป็นพลังที่โหดมากๆเลยสำหรับพลังผลปีศาจนี้และมาต่อที่ผลปีศาจที่8นะครับสำหรับผลปีศาจเทียนนะครับของมิสเตอร์ทรีอีกหนึ่งผลปีศาจนะครับที่ดูแล้วเนี่ยก็เหมือนจะไม่มีอะไรนะครับแค่สร้างเทียนมาเนี่ยไม่น่าจะโหดอะไรมากมายสักเท่าไหร่แต่นะครับหากเจาะลึกถึงพลังแล้วนะครับมันสามารถพลิกแพลงนะครับแล้วก็มีความสามารถในการโจมตีหรือว่าการตั้งรับนะครับที่โคตรมหาศาลเลยถ้าพูดถึงนะครับผลเทียนเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยตอนแรกผมก็ทึ่งเลยนะในช่วงแรกๆนะครับที่สามารถแบบว่ายึดศัตรูได้นะครับจากที่ว่ายึดโซโลนะครับวีวีนะครับแล้วก็นามีนะครับอันนั้นมันก็โหดมากแล้วใช่ไหมครับหรือนะครับในการที่ว่า สามารถปกป้องนะครับพลังพิษนะครับของมาเจลแลนได้นะครับอย่างที่เราทราบกันดีแหละครับว่าพิษของมาเจลแลนนะครับเป็นอะไรที่มันสุดยอดมากๆนะครับแต่ว่าผลปีศาจเทียนนะครับก็สามารถบล็อกนะครับการโจมตีนั้นได้นะครับจึงทำให้ผลปีศาจเทียนนะครับก็นับได้ว่าเป็นผลปีศาจที่โหดมากๆเลยนะจากที่ว่าดูแรกๆเนี่ยมันคงจะไม่มีอะไรสักเท่าไหร่หรอกก็แค่เทียนนะเอาไว้จุดไฟมันจะทำอะไรได้นะครับแต่หากดูแล้วการพลิกแพลงของผลปีศาจนี้เป็นอะไรที่มันทรงพลังมากๆเลยมาต่อที่ผลปีศาจที่9นะครับสำหรับผลโมจิโมจินะครับของคาตาคุริหากพูดถึงผลยางยืดนะครับที่ดูเหมือนว่ามันโคตรจะไม่มีอะไรเลยนะครับผลโมจิเนี่ยโอ้โหไอ้นี่ยิ่งแล้วใหญ่เลยนะครับเป็นโมจิเนี่ยเอาไว้กินมันจะมีอะไรดีสักเท่าไหร่นะครับแต่ดูเหมือนว่าคาตาคุรินะครับเขาจะสามารถทำให้ผลปีศาจนี้นะครับเป็นผลปีศาจที่ทรงพลังได้อาจเป็นเพราะว่าคาตาคุรินะครับเป็นหนึ่งคนที่มันแบบว่าเก่งมากๆเลยนะครับสามารถทำให้เป็นผลปีศาจที่มันตื่นได้ด้วยนะครับจึงทำให้ความสามารถและความทรงพลังนะครับของผลปีศาจนี้เลยทวีคูณความแข็งแกร่งขึ้นไปโดยการที่เขานะครับสามารถใช้โมจิในการโจมตีนะครับจริงๆแล้วมันก็แทบไม่แตกต่างกันเลยนะกับผลปีศาจของลูฟี่สามารถยืดสามารถหดนะครับหรือว่าขยายใหญ่ได้นะครับในการโจมตีและยังสามารถนะครับด้วยความที่ว่าผลปีศาจมันตื่นนะครับจึงสามารถทำให้รอบข้างนะครับกลายแบบว่าเป็นโมจิในการโจมตีได้ด้วยเช่นกันก็เป็นอีกหนึ่งความสามารถสุดโหดนะครับของผลปีศาจนี้มาต่อที่ผลปีศาจที่10นะครับสำหรับผลมิระบิระนะครับหรือผลกระจกนะครับของบลูเล่นะครับลูกสาวคนที่8ของบิ๊กมัมนะครับคือถ้าฟังดูจากชื่อแล้วมันก็ไม่น่ามีอะไรใช่ไหมครับผลกระจกกระจกมันจะไปโหดได้ยังไงนะครับแต่หากดูพลังแล้วก็นะครับก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งพลังความสามารถที่โหดมากๆเลยโดยมันนะครับสามารถสะท้อนการโจมตีได้นะครับแล้วก็สามารถโจมตีได้ด้วยและยังสามารถปลอมตัวได้อีกด้วยนะครับสร้างความสับสนสร้างความมึนงงนะครับให้กับศัตรูและยังสามารถนะครับสร้างมิติแห่งกระจกไปนะครับก็คือจับศัตรูเนี่ยใส่เข้าไปในกระจกเลยนะครับแล้วก็อยู่ในมิตินั้นก็เรียกได้ว่านะครับเป็นอีกหนึ่งความสามารถสุดโหดในเรื่องวันพีชเลยก็ว่าได้นะครับคือฟังจากชื่อมันเป็นกระจกไงฟังจากความสามารถตอนแรกเนี่ยมันก็ไม่โหดใช่ไหมแต่พอเราไปเจาะลึกดีๆแล้วมันก็เป็นอีกหนึ่งผลปีศาจสุดโหดในเรื่องวันพีชเลยเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับผลปีศาจที่ผมนำเสนอในวันนี้นะครับทุกคนรู้จักกันบ้างหรือเปล่านะครับซึ่งแน่นอนแหละครับว่ามันก็มีมากกว่านี้นะครับเพื่อนๆก็ลองจัด3อันดับของตัวเองมานะครับใต้คอมเมนต์ข้างล่างนี้ดูนะครับผมก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าเพื่อนๆคิดว่ามันมีผลปีศาจไหนบ้างหรือเปล่านะครับหรือว่าผลปีศาจไหนที่ผมไม่นำเสนอในวันนี้นะครับก็ลองคอมเมนต์มาละกันและแน่นอนแหละครับว่าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณเวลากดกระดิ่งนะครับอันนี้สำคัญเลยนะให้กดแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยหากไม่กดแจ้งเตือนมันจะไม่แจ้งเตือนคุณเวลาผมลงคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ไปแล้วขอขอบคุณครับ